สวัสดีจ้าเพื่อนๆนะคะ มาอันมื้อนี้พามาเบิ่งอันนี้จ้ะพี่น้องค่ะนะคะ ใบสะระแหน่ค่ะสะระแหน่สะระแหน่นะคะ เป็นผักที่ทนแดดทนฝนทนหนาวทนหิมะนะคะหิมะท่วม ท่วมเลยเขาทราบไปแล้วยังคุ้มไว้ด้วยค่ะ ตอนนี้กะโป่งขึ้นมาแล้วกำลังแตกบักงามเลยค่ะพี่น้องค่ะนี่ ยอดโป่งขึ้นมาใหม่ๆเลยค่ะเห็นบ่ยอดใหญ่ๆเลยค่ะ ไปก็กำลังแตกออกมางามพูนล่ะแพร่พร้อมได้บัดที่นี่พี่น้องพูนน่ะแพร่ไปพูนน่ะ แพร่ไปเป็นเครือเลยค่ะเป็นยาวอาดลาดเลยบัดนี้พี่น้อง อุ้ย นะจ๊ะ บอกเลยนางทนทานทายาทจริงๆนะคะมึงดู สะระแหน่ พี่น้อง งามปะ เป็นกอเป็นกอขึ้นมาเลยค่ะ สะระแหน่สะระแหน่นะคะ แตกบักยาวบักคักเลยบัดเนี่ย แตกขึ้นมา เฮ้ย สะอ่อนเนาะพี่น้องเนาะ ปลูกเที่ยเดียว ทนแดดทนฝนทนหนาวทนหิมะหิมะท่วม กะยังบ่ตายนะจ๊ะ นางเก่ง โพดโพ ยกให้นางเลย